สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาแกะพัสดุ mini Projector ที่ปอยเพิ่งจะสั่งซื้อมาให้ดูกันค่ะ อันนี้พัสดุเพิ่งจะมาส่งวันนี้เลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็น mini Projector ของยี่ห้อ owlenz นะคะ เป็นรุ่น SD20 ค่ะ ปอยซื้อมาเป็นสีขาวนะคะ ปอยเลือกมาเป็นรุ่นที่ราคาถูกที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าตั้งใจจะเอามาแค่ดูหนังดูการ์ตูนเล่นๆในบ้านนะคะ เครื่องนี้ราคา 990 บาทค่ะ วันนี้ปอยจะมาแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะคะ ยังไม่รีวิวการใช้งานค่ะ เพราะว่าปอยยังไม่ได้ซื้อสาย HDMI มาสำหรับต่อกับโน้ตบุ๊กนะคะ เอาไว้ถ้าปอยซื้อสาย HDMI มาแล้วปอยจะมารีวิวอย่างละเอียดให้ดูอีกครั้งค่ะ วันนี้ก็มาแกะกล่องดูกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เปิดออกมาที่ด้านในก็จะมีใบรับประกันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะคะ มีสายเชื่อมต่อค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นรีโมทนะคะ ตัวรีโมทจะไม่ได้ให้ถ่านมาด้วยนะคะ ต้องซื้อถ่านมาใส่เองค่ะ เป็นถ่านขนาด AAA 2 ก้อนนะคะ คราวนี้มาดูที่ตัวโปรเจคเตอร์กันค่ะ ที่ด้านในก็จะมีคู่มือการใช้งานนะคะ นี่ค่ะ ตัวโปรเจคเตอร์เป็นสีขาวนะคะ มีชื่อยี่ห้อ owlenz ติดอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีปุ่มต่างๆนะคะ ด้านหลังก็มีช่องสำหรับเสียบสายต่างๆค่ะ อันนี้เป็นสายปลั๊กชาร์จนะคะ อันนี้เป็นช่องสำหรับเสียบ HDMI แล้วก็ช่อง USB ค่ะ ก็ถือว่าดูดีนะคะ หน้าตาดูมินิมอลมากเลยค่ะ ก็ถือว่าดูดีอยู่นะคะสำหรับราคา 990 บาทค่ะ เอาไว้เดี๋ยวปอยลองใช้งานแล้วปอยจะมารีวิวอย่างละเอียดให้ดูอีกทีนึงนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ